พี่และพี่มั่นใจว่าเดี๋ยวตอนบวชคุณก็จะได้รับบทเรียนนี้อีกเยอะเลยนะฮะวันนี้มาในรายการของเรานะครับ ก็จะมาขอขมานะครับ ลาด้วยลาบวชเคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ก็เกรงๆอยู่เหมือนกัน
นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนให้นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือแค่แค่กล่าวนะขอขมานะครับผมขอขมาเพื่อที่จะลาไปบวชเรียน เพราะว่าการบวชนี่ก็คือไปเรียนแหละ
ครับ
นะครับ ก็ขอให้โอโหสิให้กับผมด้วยนะครับ สิ่งใดที่ล่วงเกินหรือเคยล่วงเกินใครก็ตามเนี่ยก็ขอโอโหสิให้กับผมด้วย มันจะ feel ประมาณนี้ แต่คุณใช้ภาษาของคุณแล้วกัน มันไม่มันไม่ต้องใช้ภาษาที่ที่สละสลวยอะไรมาก
อ๋อ
เอาจากใจ
ก็ ขอให้เอ่อขอให้ทุกคนนะครับที่ดูรายการอยู่ทั้งที่ดูรายการอยู่และไม่ได้ดูรายการอยู่นะครับก็ขอให้ ร่วมอนุโมทนาบุญกับไมค์นะครับในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ขออโหสิกรรมให้กับ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงหรือคนที่ผมเคยได้มี กระทำสิ่งที่ไม่ดีด้วยทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ขออโหสิกรรมไว้ณที่นี้ด้วย ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ขออโหสิกรรม แล้วก็ขอเอ่อ ก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนแล้วก็วันนี้มาขอขมาพี่วูดดี้ขอลาบวชไปเลย
ครับ
ก็อนุโมทนาครับผม
อ่ะ ดีมากเลยเพราะว่าเราเห็นตอนที่เราไปลาบวชเนี่ยเขาทำกันเราจะทำบ้างอาก้มหัวเลย ก็นะดีที่มีความตั้งใจนะที่ที่จะไปบวชเรียน นะพี่ก็จะแค่บอกบอกว่า กุฏิที่พี่อยู่เนี่ยไมค์ก็คงได้อยู่แน่นอนนะดังนั้นพี่ได้ test drive กุฏิให้เรียบร้อยแล้วนะกุฏินอนสบายนอนได้นอนดีนะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น
โอเคครับ
นะ เรื่องจีวรเนี่ยมันจะยากนิดนึงช่วงอาทิตย์แรก แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปไม่ต้องไปเครียดกับมันเรื่องการสวดวันบวชเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะทุกข์มากถ้าเกิดเราท่องไม่ได้ นะแต่เราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงจำๆไปเถอะนะแต่แต่ไม่ใช่แค่จำอย่างเดียวคือใจต้องเบิกบานเพราะว่าถ้าคุณบวชแล้วเครียดอ่ะ
สีหน้า อืมครับ ครับผม
มันจะ feel มันไม่ได้เนาะ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือมีความเพียรเยอะๆคุณจะใช้เวลาแค่ไม่กี่ อาทิตย์ นะในการครองผ้าเหลืองขอให้ช่วงนั้นเป็นช่วงชีวิตที่ ที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งและหวังว่าไม่ใช่หวังว่าและพี่เชื่อว่าเมื่อคุณสึกออกมาแล้วเนี่ย คุณจะเป็นไม้คนใหม่ที่มีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงและคุณจะ นำเอาความรักความเมตตาในใจคุณเนี่ยเผยแผ่ให้กับทุกคนที่เข้ามาในชีวิต นะครับสาธุ
สาธุ
โอ้อยากทำมานานแบบนี้ <laughs> นี่ต้องไปบวชมาเดี๋ยวจะพูดได้นะเนี่ยถ้าไม่บวชจะจะจะพูดไม่ได้